เขียนไดอารี่ดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก หนีดีกว่า ใครมาน่ะ ก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่ ดื่มกาแฟดีกว่า ฮ่าฮ่าก๊อกก๊อกก๊อกหนีดีกว่า ใครมาน่ะ อุ๊ย อัปเดต ก็ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ย เสียเวลา ว้าฉันอยากสั่งเสื้อตัวนี้จังเลย ก๊อกก๊อกก๊อกหนีดีกว่า โอ๊ย ใครมาอีกเนี่ย ไม่เห็นมีเลย จะเฝ้าตรงนี้แหละ ไม่เห็นมีใครจริงๆด้วย อยากรู้จังทำไมฉันได้เกรดเอ ก๊อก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  เคาะอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย เกมนี้สนุกจังเลย พร้อมนะเพื่อนก๊อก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  ไม่แคร์หรอก อ้ายมันติดหน้าฉัน ไว้เพื่อนกลับบ้านแล้วก๊อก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 หนีดีกว่า ไม่ยอมออกไปได้ง่ายๆหรอก เจ้ามาริโมะน้อย กลับเข้าไปดีกว่า ได้เพื่อนอีกก๊อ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 ก นี่ โดนฉันหลอกง่ายๆเลียไอติม อร่อยจังเลย ก๊อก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  เคาะประตูบ้านฉันอยู่นั่นแหละ ฉันจะเฝ้า นั่นไงกำลังเดินมา ก๊อก มาเคาะประตูบ้านฉันทำไมเนี่ย บ้านฉันไม่ใช่ของเล่น ขอโทษครับ ขอโทษแค่นี้เหรอ ผมแค่อยากแกล้งพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆนะครับ ผมแค่อยากมาเล่น <laughs> ไอเสียง เยอะๆนั้นเพื่อผมพาเพื่อนมา ไหนเพื่อน เคาะประตูกะ มานี่เลย พี่ ขอโทษครับ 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 พี่ ไม่ต้องมาขอโทษฉันกลับบ้านไปซะ พ่อแม่แกอยู่ไหนนี่เนี่ย พ่อแม่ผมเตือนพวกผมแล้ว แต่ผมแค่อยากมาเล่น กลับบ้านสิ ก็ได้ครับ ส่งยังแบดแซดอย่างบ่อย ข้อคิดก็คือ อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนมากมายนะคะทุกคน และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย